สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน โอกาสนี้ขอนำเรียนทุกท่านมา
បាទ
ที่ถนนเส้น
បាទមួយទៀត
เสียมราบเสียมเรียบ บันเตยเมนเจยหรือศรีโสพลนะครับ
មានកម្លាំងនិយាយទៀត
ตอนนี้เรามาเส้นถนนอีก
បើ
ตลอดเส้นทางที่ผ่านมาหลังจากพ้นผ่านพ้นของตัวเมืองเสียมราฐมานะครับ จะมีบ้านประชาชนประปราย จนมาถึงช่วงกิโลเมตรช่วงนี้นะครับ เป็นนอกทุ่งทั้งหมดนะครับ ทุ่งนาวองเวิ้งว้างไปไกลมาก ในทุ่งนานั้นก็จะมีวัว นะครับ ช่วงเป็นวัวของพันธุ์ลูกผสม และเป็นวัวไทยปะปนกันไป ทางซีกด้านขวามือนั้นก็จะเป็น นาหวานนะครับ
អូប៉ា
นาหวาน ด้านซ้ายมือตลอดเส้นทางนั้นจะเป็น ท้องนาโล่งไป แล้วก็มีการขุด บ่อน้ำเอาดินมากองไว้ คือขุดไว้เพื่อว่ากักเก็บน้ำไว้ ใช้ ที่กลางกลางทุ่งนาเลยนะครับ เก็บน้ำไว้ใช้ และ เพื่อให้ ถ้าน้ำท่วมมาก็จะมีปลาขังเวลาน้ำลดลง มาถึงตอนนี้ก็จะเป็นถึงหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่ง
ថ្ងៃ មក នៅមកគូហ្នឹង
ตอนนี้ก็มาถึง
មិនតបាញ់នៅ
บ้าน ทุ่งละห้าน ทุ่งละห้าน ฝั่งสำเนียงนะครับ
ញ
ก็ในหมู่บ้านนี้ก็จะมี ไม้พืชผล ท้องถิ่นโดยเฉพาะพวกมะพร้าวและก็ตาล พืชต่างถิ่นและก็จะมีพวก ยูคาลิป กฐินนรงค์นะ ไม้ใช้สอยก็จะเป็นพวกจามจุรี
ដេញ ដេញដេញទឹកកយ
ครับ มะพร้าวก็จะทำนองว่าเราว่ามีโรค หรือว่ามีแมลง ปีกแข็งขึ้นไปกิน
លុយ
นะใบแห้ง
ឲ្យគេមកទេ
อีกเก้ากิโลข้างหน้านะครับ จะถึงประนนเปะ สำเนียงนะครับประนนเปะ คือเมืองทองคำ เราจะเห็นมีรูป
តែគីវ៉ាន់នឹង លឹក ជួ เลย
ภูเขาบ้างนะครับ มีภูเขาบ้าง แถบนี้ก็มีนายทุนนะครับ
ទៅ ទៅអីហ្នឹង
มา ทำโกดังเก็บข้าว
ពេលមួយ ហ្នឹង ដល់ការ គេហ្នឹង
ดูเหมือนกันนะครับ ทำโกดังเก็บข้าว สังเกตใหม่นะครับ ถ้ามองไปนี่นอกทุ่งนะครับ
យកមកគេ យករាល់ថ្ងៃ ខ្ញុំគេឲ្យខែ
ช่วงนี้ก็
ដល់យក រាល់ថ្ងៃពេល សល់ នៅបាត់ អីចឹងណា
จะ ถึงหมู่บ้านนะครับประเด็นจะมีชุมชนอาศัยอยู่
ដឹង
นะครับ
อย่าลืม
มองไปเห็นเจดีย์วัดยอดสูงๆนะครับเจดีย์
กีโกงกีกุศลกีโกงกี
ก็เป็น
อ่ะ
เป็นแบบตลาดนะครับพนมแพร่เนี่ยเป็นตลาดใหญ่ชุมชนใหญ่
อะไรจะบังไร
อันตรายที่เป็นตูนเนาะอันจะซาจะพูดจะซาจังว่าอันจะโรงพยาบาล
เป็นชุมชนใหญ่นะครับ
สบาย ไว้อันดับโลก
มีตึกรามบ้านช่องโรงแรม
ฝากอีโอนไม่ไม่ไม่ได้ซื้ออะไรฝากอีโอนสักน้อยเลยอ่ะ
นะครับ
มึงโจบซาไตรคอนจองบันไตรสลาดไตรจะเอาแต่ชาเนาะ ไม่คนจะโทษ
ตาจะเอาเราจะว่าติดใส่เปลือกนะ จะไม่ปรับไอ้
ถนนแปรนะครับอย่าลองดูว่า
ซื้อม่วง
เอา
ก็เป็น
ไทย
ปรับ
ชุมชน
ด้วย
ไอ้ติดเอ็มยาไอ้กับกอนไอ้
ใหญ่ เป็นชุมชนใหญ่
ติดเอาไอ้อ๋อ
ก็ไม่รู้ซะ มันแพงที่สุดแล้วเขมรบอกว่าถ้าคนรวยมีคนอัน
ครับสิบโมงสี่สิบนาทีนะครับนักเรียนโรงเรียนเลิกแล้วครับ
มีเวลาโมงใคร อยากซื้ออะไรไปไกล สิบซื้ออะไร ไปฝากเอ มีอะไรชอบเป็นเครื่องอ่ะ
อาซาไปไปไม่ใช่กี่ไปไอ้มือ
ตรงนี้ก็มีการแกะสลักนะครับพนมเป
มีเดียวบาท
มีแกะสลักหิน
ก็เพื่อต่อมี
นะ
กับโยตะเย็นปันมาโจ โยมตินมาโจมีตัวเป็นตาโจตัวมา
จงโจ
กดไปปัสปอร์ตยังติดบัตรโจรออก
มีแกะสลักหินนะครับเป็นรูป
มาดับมา
บาท
ทรงต่างๆ
ตัวตัว
แกะสลักหินนะครับ
เจอหน้ามองคนดาวที่ไอ้ในเศร้าเลยเนาะ
ก็มันมีแต่ยินมัน เย็นไป
กับพอพ้นชุมชนมานะครับพ้นหมู่บ้านมาก็
รู้ว่า
แบบเดิมนะครับทางซ้ายมือเนี่ยจะมองเห็น
เหมือนทำให้พี่เห็นเลย
ไกลๆออกไปที่เห็นเป็นกองดินสูงๆนั้นก็คือ
ไอ้สงสัยจึงสระอันมี
มีการขุดสระหรือขุดบ่อกลางทุ่งเพื่อไว้เก็บใช้น้ำครับมองเห็นกองดินสูงๆนะครับเห็นไหมครับ
ว่าไอ้ หลุดมาแล้ว ถ้ารับเงินการมี มีตังไหม
กองดินตาม
ว่าการมี
ตามทุ่งนา ก็จะมีการขุดบ่อขุดสระในที่ดินของตัวเอง
ในมีตากองชีตรง ตัดแต่ไม่งมเรียนเรา
เพื่อให้มีบ่อน้ำใช้
งมเอาเรากระแทงแล้วถ้ากำลังชัก ได้
តែនេះគិតថារាំង
ถนนเส้นนี้ถ้าเป็นการเดินทางไกลนี่ก็
តែឲ្យ រៀនថាបើចង់ រៀនខាង ទូរស័ព្ទខាងកុំព្យូទ័រ នោះ រៀនទៅ បើបង់លុយ ឲ្យ
ก็จะมี เดินทางไกลโดยใช้ยานพาหนะมอไซค์บ้างก็มีนะครับ จากศรีโสพลผ่านมา เส้นนี้ ก็จะเป็นทุ่งเวิ้งว้างอย่างที่ว่านี่แหละครับ มองไป
គាត់ចង់ទៅគាត់
ประมาณช่วงนี้ที่จะมีต้นไม้อยู่บ้างตามทุ่งเวิ้งว้าง
អា វាពីគួយអត់ចង់ឲ្យទៅផ្លូវតែបើយឿន មក វា អត់សូវ
แต่ถนนนั้นดีมากตลอดเส้นทางนะ
វា មិនដែលស្និទ្ធស្នាល
ឃើញ
ไฟฟ้าแรงสูง
អត់ មក
สามเฟส
តើតើមក
มีลูกเต้าด้วย
តែ រុយទៅណានឹងដែរ
ตั้งคำถามถามว่าจากถนนเส้นนี้ไปยังหมู่บ้านต่างๆทางซ้ายและขวา
ដូចអា រូប
มีการตัดถนนและมีชุมชนอยู่ในหมู่บ้านเหล่านั้นไหม ตอบว่ามีการตัดถนนเป็นทางดิน
ណា គេយក ទៅចោល នៅតែរ៉ា
គេ យកមក អាពណ៌
ไปตามหมู่บ้านที่อยู่ลึกเข้าไปจากถนนเส้นนี้นะครับ
អញរោមអញ្ចឹង ទៅ តិច
และก็ มีชนระบบชลประทาน
មកពេលនេះ ឲ្យទិញ ច្រើន
ซึ่งช่วงนี้จะมี
រោមចឹង អញនេះ
នេះនេះ
ยังไม่เห็นระบบชลประทานเหมือนช่วงที่
ទិញអារូប
เข้าไปเมืองพนมเปญนะครับ
អី អត់កើត តែអញវាអត់កើត ទុននោះ តែវា វិលលេខ គូរហូត
แต่ฝูงวัวอาจจะเห็นฝูงวัวใหญ่นะครับทางด้านนี้
ទៅ វាឡោះ
มองไปทางซ้ายนะครับฝูงวัว ขนาด เอ่อ ใกล้ๆร้อยตัวนะครับ
នេះមើល ថែយើងជាឪ
ใกล้ๆร้อยตัว
ទាញមួយដដបឲ្យ ផ្ញើ
ฝูงวัวก็จะเป็นฝูงวัวสีขาว
ទាញតិច ក៏វា តែផ្ទះវា វា
จะเป็น
បើកសិនមកផ្ទះទៅ
เชื้อลูกผสมนะครับ
ស្អប់តែ
บราหมันนะครับวัวบราหมัน
ហត់ពេក ឯណាមក
ครับก็
ពេញចិត្ត
รายงานด้วยความเร็วรถ
សើយ ស្ដីឲ្យ
แคมรี่จาก
សើយ ចិត្តដែរ
ทีโชเฟอร์นะครับที ชื่อทีนะครับ และก็จากเจ้าของรถ
ស៊ីប្រាក់ខែគេ
เจ้าของรถก็เป็นบริการ
ស៊ី ប្រាក់ខែ
ช่วงล่าง
គេ ធ្វើគេឲ្យកំណត់
จากร้านดีเฮงเสียมเรียบนะครับ บริการโดยช่าง
ลิน
ช่างรินนะครับรินช่างรินถ้าดูใน Facebook ก็บองริน B O N G R L I N L I N นะครับใครจะติดต่อทางเฟซติดต่อได้เลยนะครับ
លីនគឺ
บองรินเมืองเสียมเรียบ
យាយ
ตัด ตกแต่งรถช่วงล่างของรถยนต์นะครับ
អត់និយាយ អី
ของเมืองเสียมเรียบสำหรับตอนนี้ก็
ពីនេះអី
ยุติการรายงานไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
នេះបាទ ឡង ចេញ។